จะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน
พระองค์ทรงเข้มแข็งเพราะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่
พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนเราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดเราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนเราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดเราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน
และแล้วในเช้าวันนี้ให้เราที่จะเข้ามานมัสการพระองค์ร่วมกัน ให้แผ่นดินที่จะร้องที่จะโห่ร้องถึงพระนามของพระองค์ ให้เราเข้ามายกย่องพระนามของพระองค์ด้วยกัน ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้าในเช้าวันนี้ให้เราเข้ามานมัสการพระองค์ด้วยสุดใจของเราให้เรายกย่องพระนามของพระองค์ แผ่นดินร่วมร้องเปรมปรี
แผ่นดินร่วมร้องเพลงปรี ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยิน
พระสิริของพระองค์
พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
พระองค์ทรงยุติธรรม
ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ
ฤทธิ์อำนาจเป็นของพระองค์
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือ
เรายกย่องพระนาม
ยกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียบพระองค์ขอทรง
เรายกย่องพระนาม
เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียบพระองค์ขอท
ให้เราเข้ามายกย่องพระนามพระองค์กัน
เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียบพระองค์ขอทรงฤทธิ์เกรียง
พระสิริของพระองค์
พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา
พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์
พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา
เรายกย่องพระนาม
เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียบพระองค์ขอทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียบพระองค์ขอทรงฤทธิ์เกรียงไกร
ให้เราเข้ามาร้องสาธุการพระนามของพระองค์ ให้เราสาธุการพระนามเพราะว่าพระนามของพระองค์เป็นพระนามที่สูงสุดสาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้า
ให้เราร้องสาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด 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 สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
ในเวลาในเวลานี้นะคะอยากให้เราใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวของเรา เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตน ว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตน ว่าจะเอาอะไรนุ่มห่ม ชีวิตสำคัญกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่มห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่าน มิได้เกี่ยว มิได้สะสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายประเสริฐกว่านกไม่ใช่หรือ มีใครในพวกท่าน โดยความกระวนกระวายอาจต่อความสูงให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือ เหตุฉะนั้น อย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีความกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีความทุกข์พออยู่แล้ว ใช่แล้วพระเจ้า พระสัญญาของพระองค์ทรงบอกไว้ว่า อย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพระองค์ทรง เลี้ยงดูเราเหมือนดังนก ในอากาศ อย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไง แต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์ทรงเลี้ยงดูเรา
พรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ
พรุ่งนี้ถ้าหากจะเจอปัญหา
ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง
ใช่แล้วไม่ว่าในเช้าวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องพบเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม ให้เราฝากชีวิตของเราไว้กับพระเยซูคริสต์ พระองค์จะทรงเป็นผู้นำพาในชีวิตของเรา พรุ่งนี้ถ้าหากเราจะเจอกับปัญหา พระองค์จะทรงเป็นผู้นำพาในชีวิตของเรา
เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร
คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ
พรุ่งนี้ถ้าหากเราจะเจอกับปัญหาให้เราฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์จะเป็นผู้นำพาในชีวิตของเรา
ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาในวันนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ
ใช่แล้วพรุ่งนี้ไม่ว่าเราจะต้องพบเจอกับอะไรให้เรามอบแผนการของเราให้เรามอบวิธีทางของเราไว้กับพระองค์
ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาในวันนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู
พรุ่งนี้ไม่ว่าชีวิตของเราจะต้องเป็นยังไง ให้เรามอบทุกอย่างให้เรามอบสิ่งสารพัดไว้กับพระองค์
ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาใน วันนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำพา
ถ้าหากจะเจอ ปัญหา
ใช่แล้วพระเจ้า
ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา
เราขอฝากวิธีทางของเราไว้กับพระองค์
ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องเจอกับอะไรก็ตาม
พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้
ใช่แล้วพระเจ้า
แม้อาจจะดี จะร้าย
เราจะขอฝากชีวิตของเราให้พระเยซูคริสต์ทรงนำทาง
ไม่หวั่น ไม่กลัว แต่ขอวางใจ
เราขอวางใจในพระองค์
ให้พระเยซู นำทาง แต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง
เราจะขอวางใจในพระองค์
แต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง
ใช่แล้ว พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่เราสามารถมอบวิถีทางของเรา พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ที่เราจะสามารถมอบอนาคตของเรา พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ที่เราจะสามารถวางใจในพระองค์ เพราะว่าพระสัญญาของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตของเรา พระเจ้า ไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไง เราจะขออยู่ กับพระองค์ ไม่ว่าชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้จะต้องเจอกับอะไร เราจะขอวางใจในพระองค์ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ชีวิตของเราจะต้องเจอกับเรื่องที่หนัก เจอกับปัญหา เจอกับการร้องไห้ แต่เราจะมอบสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระองค์ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตามพระเจ้าเราจะขอนมัสการพระองค์และวางใจในพระองค์
เมื่อตาใจข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย
เมื่อตาใจข้าได้เห็น
เมื่อตาใจ ข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไรข้าจะนมัสการ
ข้าได้เห็นแสงสว่าง
ข้าได้เห็นแสงสว่าง แห่งความจริงและความรัก ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของพระ
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนเราจะนมัสการพระองค์
ข้า
นมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนก็ตามเราจะขอนมัสการพระองค์เรื่อยไปไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงเราก็จะนมัสการพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ในชีวิตของเรา
ไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัส
และในทุกเส้นทางที่เราจะก้าวและเดินไป
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อย
และในทุกเส้นทาง
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์
และในทุกเส้นทางของเรา
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป
และในทุกๆเส้นทาง
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ คนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะน
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนเราจะขอนมัสการพระองค์
ก็จะนมัสการ ไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ
ไม่ว่าเป็นเช่นใดเราก็จะนมัสการ
ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะน
ขอเรียนเชิญอาจารย์สุวรรณานะคะที่จะนำเราสรรเสริญพระเจ้า
พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ เช้าวันนี้เราเข้ามาเพื่อที่จะยกย่องพระนามของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ในอดีตกาล ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับสิ่งใดพระองค์ก็ยังทรงพระชนอยู่ ในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าเราทั้งหลายเข้ามาหาพระเจ้าที่อยู่ที่นี่ บ้างก็มีปัญหา บ้างก็มีความทุกข์โศกเศร้า บ้างก็เจ็บไข้ บ้างก็กำลังหาทางออก และกำลังหาที่พึ่ง พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอบคุณพระองค์ เพราะลูกรู้ว่าพระเจ้าของเราทรงพระชนอยู่ และพระเจ้าของเรามีทางออกให้กับเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้า ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามในชีวิตของเรา เราจะยินดีหรือไม่ยินดี แต่เราจะขอบคุณพระเจ้า เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้าดีเลิศเสมอท่ามกลางเราทั้งหลาย และแผนการของพระเจ้าก็เพื่อสวัสดิภาพท่ามกลางเราทั้งหลาย และการช่วยกู้จะมาอย่างทันเวลาท่ามกลางเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ลูกทั้งหลายขอนำสิ่งสารพัดเข้ามาเข้าเฝ้าพระองค์ ไม่มีปัญหาใดที่พระเจ้า ไม่สามารถที่จะแก้ได้ เพราะว่าทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์เจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ไม่มีความอ่อนแอใดที่พระเจ้าจะชูกำลังไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นกำลังและความเข้มแข็งในชีวิตของเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้า สำหรับทุกสิ่งสารพัด เพราะชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ลูกไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกจะต้องเจออะไรบ้าง แต่ลูกรู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ในวันพรุ่งนี้ และวันต่อๆไปพระเจ้าของเราก็ทรงพระชนอยู่ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ ลูกจะขอไว้วางใจในพระองค์ลูกจะขอเชื่อใจในพระองค์ลูกจะขอเชื่อในแผนงานของพระองค์เพราะพระองค์นั้นดีเลิศและเวลาของพระองค์ดีและพระองค์ดีต่อเราทั้งหลายตลอดเวลา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ยกย่องพระนามของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน